จะไปสัมภาษณ์งานรอบ Presentation Interview แล้วไม่รู้เลยว่าจะต้องเตรียม Presentation อย่างไร ไม่รู้เลยว่าผู้ฟังเนี่ยอยากรู้อะไร ไม่แน่ใจเลยว่าโจทย์ที่ได้มาเนี่ยจะต้องเตรียมอย่างไร มีสไลด์กี่หน้าเรียงข้อมูลอย่างไร คลิปนี้นะครับจะมาบอก 5 เทคนิคในการเตรียม Presentation Interview เมื่อทำตาม 5 เทคนิคสัมภาษณ์งาน Presentation Interview นี้แล้วนะครับ แน่นอนครับผู้สัมภาษณ์งานประทับใจได้ข้อมูลครบถ้วน และเราก็จะเป็นผู้สมัครงานที่โดดเด่นกว่าผู้สมัครงานท่านอื่นอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เบนนะครับจะมาลงอีกหนึ่งเทคนิคสำคัญมากๆเลยนะครับ หลายๆคนนะครับจะเจอรอบสัมภาษณ์รอบสุดท้ายนะครับที่เรียกว่า Presentation Interview นั่นเองนะครับ หรือการสัมภาษณ์งานด้วย Presentation ที่เราเตรียมมานั่นเองนะครับ Presentation Interview เนี่ยจะมีทั้งแบบตัวต่อตัวกับหัวหน้างานนะครับ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็คือการเตรียม Presentation ตามโจทย์ที่เขาให้มานะครับ และเราก็เตรียมเป็นข้อๆเลยนะครับ แล้วก็ทำ Presentation เสนอ แล้วก็อธิบายให้ฟังใน Interview นี้นั่นเองนะครับ รวมถึงถามตอบตอนหลังด้วยนะครับ แต่มีอีกอันนึงนะครับ คือการทำ Presentation Interview แบบ Panel Group นั่นเองนะครับ หรือแบบผู้สัมภาษณ์งานหลาย ๆ คนนั่นเองนะครับ อันนี้จะยากขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ ก็คือเราต้อง Presentation Interview นะครับนำเสนองานของเรานะครับ ตามจุดประสงค์แต่ละหัวข้อนะครับ ให้กับผู้สัมภาษณ์หลาย ๆ ท่านนะครับ Presentation Interview เนี่ยพี่เบนบอกเลยนะว่ามันมีหลาย scenario ด้วยกันนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นบ่อย ๆ นะครับ คือการทำ Presentation Interview โดยที่ทางผู้สัมภาษณ์งานนะครับ หรือบริษัทเนี่ยให้โจทย์เรามานั่นเองนะครับ เมื่อเราได้รับโจทย์มาเนี่ยเราก็ต้องทำการบ้านนั่นเองนะ โดยการทำนำเสนองานนะครับว่า study case ต่างๆนะครับที่เราศึกษามาเนี่ยทำอย่างไรเป็นอย่างไร อธิบายให้เขาฟังนะครับ หรือทางบริษัทอาจจะให้ assignment นะครับให้เราอีกนะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมโจทย์มานะครับว่าเฮ้ยคำตอบของ assignment นะครับที่เราเตรียมมาเนี่ยเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการทำ strategy กลยุทธ์นะครับของ presentation interview ของเรานะครับว่าจะต้องทำอย่างไรล่ะ ให้ผู้สัมภาษณ์นะครับรวมถึงหัวหน้างานหรือ HR หรือหลายๆคนนะครับที่มาฟัง presentation interview ของเราเนี่ยประทับใจได้ข้อมูลครบ อันนี้นะครับบอกเลยว่าต้องมีการเตรียมตัวอย่างเข้มข้นนะครับดังนั้นมาฟังเทคนิคแรกกันเลยนะครับ เทคนิคแรกก็คือ เทคนิคที่1นะครับก็คือการเข้าใจจุดประสงค์นะครับของ Presentation ของเรานั่นเองนะครับหรือการเข้าใจ objectives นั่นเองนะครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าใน Presentation ของเราที่เราเตรียมมาครับเราได้โจทย์มานะครับส่วนใหญ่ทุกบริษัทจะให้โจทย์นะพี่เบนบอกเลยว่าให้เตรียมเรื่องอะไรบ้างนะครับดังนั้นถ้าได้โจทย์มาแล้วนะครับเราจะต้อง set objective ของเราแหละว่าอยากให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจเราประเด็นไหนบ้างนะครับนอกจากโจทย์ที่เขาให้มาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง set objective ให้ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่น เราสัมภาษณ์งานตำแหน่งนี้นะครับเราอ่าน job description นะครับชัดเจนแล้วว่าต้องทำตำแหน่งงานนี้อะไรบ้างนะครับเราก็เอา JD นะครับที่เขาอยากคาดหวังนะว่าให้ทำอะไรนะครับรวมกับโจทย์ที่เขาให้เรามานะครับมาผสมกันนั่นเองนะ แล้วเมื่อสัมภาษณ์งานนะครับทำ Presentation เข้าไปนะเราก็มีการนำเสนอแบบเป็น pattern นะครับเรียบเรียงให้ดีนะครับเป็นสไตล์ของเรานะครับและอย่าลืมจุดประสงค์ว่าเมื่อเขาฟังเสร็จเนี่ยเมื่อผู้สัมภาษณ์ฟังเสร็จเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าโอเค ฟังหน้านี้เสร็จแล้วนะครับเข้าใจละว่าเราทำกลยุทธ์นี้ได้ ฟังหน้านี้เสร็จแล้วเข้าใจแล้วว่าประสบการณ์ทำงานของเรานะครับสามารถมา adapt apply นะครับกับตำแหน่งงานนี้ได้ ฟังสไลด์ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ สามารถเข้าใจได้ว่าโอเค โจทย์ที่ให้ไปเนี่ยเราสามารถมี solution นะครับ สามารถทำงานแก้ไขปัญหา หรือสามารถวิเคราะห์อะไรได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพี่เบนจะลองยกตัวอย่างโจทย์ให้ดูนะครับว่าโจทย์ของ Presentation ที่เราได้มาจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เห็นโจทย์แล้วใช่ไหมครับ อันนี้พี่เบนขึ้นมาให้ดูนะครับ โจทย์นะครับเนี่ยตำแหน่งเนี้ยสัมภาษณ์งานตำแหน่ง Sales Manager นั่นเองนะครับ ในตำแหน่ง Sales Manager นะครับเขาให้โจทย์มาในการทำ Presentation นะครับ มีชนวนทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะ ข้อแรกเนี่ยก็คือการที่เขาบอกว่าให้ visit at least one branch in BKK area นะครับ แล้วก็ summary pro and con นะ ข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับสาขานี้นั่นเองนะครับ แสดงว่าตำแหน่งงานนี้คือ Sales Manager นะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ เขาอยากให้เราไป visit club นั่นเองนะ ดูว่าในสาขานี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ลองเราไปดูแล้วก็ไปประเมินดูนั่นเองนะครับอ่ะข้อที่2นะครับโจทย์บอกมาว่าให้ทำ SWOT สำหรับ company นั่นเองนะครับ ก็คือจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ แล้วก็จุดอุปสรรคต่างๆ นั่นเองนะครับ ว่าเฮ้ยเราเจออะไรนะครับใน SWOT นั่นเองนะ อันนี้ทุกคนก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ถ้าได้ Presentation ให้ทำ SWOT นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเป็น box นะครับ แบ่งมาเป็น 4 ช่อง แล้วก็ดูไปเลยนะครับว่า SWOT แต่ละช่องของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับอ่ะข้อ 3เขาบอกว่าอะไรครับ อันนี้ดีนะครับสำหรับบริษัทนี้เป็นตัวอย่างนะเขาบอกว่าให้ทำ strategy มาเลยนะว่าจะทำ plan สำหรับกลยุทธ์อย่างไรสำหรับ sales team ที่คุณจะ lead นั่นเองนะ ส่วนข้อ 4 ก็คือ action plan นะครับ อันนี้เขาก็ชัดเจนมากเลยเพราะว่าเขาอยากรู้ว่า เฮ้ย action plan ถ้าคุณมา on board ในตำแหน่งงาน sales manager เนี่ยใน 6 เดือนเนี่ยคุณจะทำอย่างไรนั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือถ้ามีอะไรที่อยากจะ add up นะ ไม่ว่าจะเป็น competitor analysis นะครับ หรือว่าอุปสรรคต่างๆนะครับที่ในตลาดที่คุณจะเจอนะครับ คุณจะแก้ไขอย่างไรได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Presentation นะครับเขาก็ open นะครับ เป็นรูปแบบไหนก็ได้นั่นเองนะครับเนี่ยครับคือตัวอย่างโจทย์นะครับในตำแหน่งงานของ Sales Manager และในตำแหน่งงานแต่ละตำแหน่งนะครับ โจทย์ก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะต้องทำ Presentation Interview เนี่ยตอบทุกข้อที่โจทย์เขาให้มานะครับ อ่านให้ดี เคลียร์ให้ชัดแต่ละข้อทำความเข้าใจว่าเราอยากจะนำเสนอด้วย Objective ของเราคืออะไร และเราก็ต้องเพิ่มเติมสิ่งอื่นๆไปด้วยนะครับที่เขาไม่บอกนะ ดังนั้นตรงเนี้ยโจทย์ที่เขาให้มาก็ควรมีสัก 70%นะครับของ Presentation เราทั้งหมดนะครับ อีก 30%ก็ add up เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์งานเรานะครับที่สามารถลิงก์กับโจทย์พวกนี้ได้ เรามีจุดแข็งอะไรนะครับที่สามารถทำงานตำแหน่งนี้ได้นะครับ add up เข้าไปเลยมี summary มี Q&A ตอนจบนะครับทำให้เป็นรูปแบบ pattern เป็น template ที่ชัดเจน แค่นี้ครับ เทคนิคแรกก็จะเคลียร์มาก ๆ เลยนะครับ ผู้สัมภาษณ์ก็จะประทับใจแล้วว่าเราเคลียร์ objective ของเราอย่างชัดเจนครับ เทคนิคที่2นะครับก็คือการมี purpose และ agenda ที่ชัดเจนนะครับในการทำ presentation นั่นเองนะครับมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนทำ agenda ที่ชัดเจนนะครับว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้างใน 20-30 นาทีนี้นะครับในการทำ presentation interview เนี่ยว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนั่นเองนะดังนั้นขอไปลงที่ agenda ก่อน agenda ครับมันก็เหมือนสารบัญนั่นเองนะครับว่าโอเค อาจจะทำไว้ในสไลด์หน้า 2 ก็ได้นะครับว่า presentation interview ของเราเนี่ยเราจะมีกี่หัวข้อจะทำอะไรบ้างนะครับหน้าแรกอาจจะเป็นภาพรวมประสบการณ์เราทั้งหมดนะครับจบอะไรมาประสบการณ์มีอะไรบ้างนะครับจุดแข็งของเราใบประกาศ record เราต่างๆที่ดีนะครับหน้าถัดไปนะครับก็จะมาคุยอาจจะเรื่อง company ภาพรวมของเขานะครับเขาอาจจะไม่ได้ให้โจทย์ แต่ถ้าเขาให้โจทย์ก็ดีไปนะครับเขาพูดไปเลยว่า company ภาพรวมเนี่ยที่เราอยากนำเสนอนะครับที่มองว่าสมัครงานบริษัทเนี้ยที่เราไปสมัครกับบริษัทที่เราเคยทำมาในอดีตลิงก์กันยังไงก็ได้นะครับและหน้าถัดไปอาจจะเป็น question นะครับที่เขาให้มานะครับว่าโอเค question ที่เขาให้มาเราก็จะตอบมาเลยนะในสไลด์หน้า 3 4 5 6 7 นะครับส่วนก็ต้องมีสไลด์สรุปอีกใช่ไหมว่า summary สไลด์สรุปของเราที่ทำมาคืออะไร อาจจะมี recommendation นะครับว่า ในสุดท้ายเนี่ยเราอยาก recommend ว่าให้ทำอะไรบ้าง มีแผนงาน สุดท้ายเป็นท่อนสรุป Q&A เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือ agenda ที่ชัดเจนนะครับ ส่วน purpose นะครับของ presentation เนี่ย อันนี้จะต้องชัดเจนนะ เราจะต้องทำการบ้านนะครับว่าผู้ฟังมีใครบ้าง สามารถถาม HR ได้เลยนะครับว่าสัมภาษณ์งานรอบสุดท้ายเนี่ยมีคนสัมภาษณ์กี่คน ถ้ามีแค่ Line Manager ก็โชคดีไปครับ โจทย์ชัด โจทย์ไม่ยากละ ก็คือหัวหน้างานเรา เขาก็ต้องอยากรู้ว่าเราทำงานในตำแหน่งนี้ได้หรือเปล่าทำได้ดีขนาดไหน อ่ะ อันนี้ก็ทำไปเลย อันนี้สำหรับพี่เบนเนี่ยก็ยากแต่ไม่ได้ยากที่สุด แต่ถ้าเป็นคนฟังหลาย ๆ คนนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ managing director อาจจะมี director ฝั่ง finance director ฝั่ง HR อาจจะมี director ฝั่ง sales อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำงานสมัคร สมมติสมัครตำแหน่งเนี้ย sales manager นะครับ มีคนฟังหลายท่านมากเลย อาจจะเชิญ customer service มาดูอีกนะครับ หัว customer service อันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นนะครับ โจทย์ของ presentation นะครับ มันจะต้องกว้างขึ้น จะทำยังไงให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย โอเค ไม่ว่าเขาจะอยู่แผนกไหนเนี่ย เราทำงานในตำแหน่งนี้เนี่ย เราสามารถช่วยในทุกๆ แผนกได้ ดังนั้น purpose ของ presentation ก็ต้องชัดเจนด้วย ขึ้นอยู่กับว่าผู้สัมภาษณ์เป็นใครบ้างนะครับ อย่าลืมเช็คกับ HR นะครับว่าเป็นใครบ้าง แค่นี้เราก็จะ set purpose แล้วก็ agenda ที่ชัดเจนได้แล้วครับ เทคนิคที่ 3 นะครับ คือการใช้กราฟ ใช้ชาร์ตต่างๆนะครับ หรือตัวเลขเนี่ยมาช่วยในการทำ Presentation interview ของเรานั่นเองนะครับ แปลว่าการที่ Presentation ของเรานะครับ มีกราฟนะครับ แสดงภาพออกมาชัดเจน มีตัวเลขเป็น reference นะครับ มีchart bar ต่างๆนะครับ หรือแผนภาพวงกลมก็ได้นะครับทำให้เห็นชัดเจนแหละว่า เฮ้ย อันนี้คือข้อมูลที่ผู้ฟังนะครับ หรือผู้สัมภาษณ์เราเนี่ยสามารถเห็นข้อมูลที่ชัดเจนได้อย่างง่ายดายมากขึ้น สามารถเห็นการเปรียบเทียบได้เลยว่า ในแต่ละท่อนแต่ละเดือนเราจะทำอะไร ข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างลูกค้านะครับ หรือระหว่างคู่แข่งเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้จะช่วยมาก ๆ เลย ดังนั้นพี่เบน represent เลยนะ เน้นย้ำเลยนะครับว่าต้อง represent ในตัวพวกกราฟ พวกชาร์ตพวกบาร์ตัวเลขต่าง ๆ นะครับ ลงใน Presentation ด้วยเพื่อให้ผู้ฟังนะครับเห็นภาพที่ชัดเจน รวมถึงรูปภาพ reference ต่าง ๆ นะครับ ถ้าเราอยากให้ Presentation ของเราเนี่ยเป็นตัวเรามากขึ้นนะครับ ถ้าเรามี record ในการทำงานใน event ต่างๆ หรือว่าผลงานต่างๆ ที่เป็นรูปเรานะครับ ก็สามารถดึงตรงนี้มาได้นะ เป็น reference นั่นเองนะครับ หรือถ้าเราต้องการดึงรูปภาพเป็น reference ใน research ต่างๆ นะครับ ข้อมูลนะ เราก็อย่าลืมใส่ reference ไปด้วยนะครับว่าเอามาจากไหนนะ รูปภาพจะช่วยมาก ๆ เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมว่าการทำสไลด์ 1 สไลด์นะครับต่อ 1 ข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น อย่ายำข้อมูลทุกๆ ข้อมูลนะครับรวมมาใน 1 สไลด์ พยายามแยกสไลด์นะครับว่าอันเนี้ยมีอยู่ทั้งหมด 3 สไลด์ สไลด์นี้ดูข้อมูลตัวเลขยอดขาย อีกสไลด์หนึ่งดูข้อมูลเทียบกับคู่แข่ง competitor ก็ได้ สไลด์อันนึงคือการสรุปนะครับว่า action plan เป็นอย่างไร โดยใช้ bar chart มาช่วยในการทำ action plan ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่ายำทุกตัวเลข พยายามอย่าให้คนฟังต้องมานั่งวิเคราะห์ในการดูข้อมูลของเราใช้คำนี้ดีกว่า แต่เมื่อดูสไลด์แล้วสามารถรู้เลยว่าอ่ะอันนี้คือข้อมูลที่เราสรุปมาแล้วทำความเข้าใจอ่าน get มีการอธิบายจากฝั่งเรา แต่อย่าเอาข้อมูลมารวม แล้วให้เขามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง อันเนี้ยพี่เบนบอกเลยว่าไม่ใช่ Presentation ที่ดีนะครับ เทคนิคที่ 4 นะครับ คือการอธิบาย Data นะครับ ข้อมูลของเราให้ชัดเจนนะครับว่าเมื่อเราวิเคราะห์ Data ของเราแล้วเนี่ย result นะครับผลลัพธ์เนี่ยจะทำให้กระทบนะครับมีผลกระทบที่ดีกับ Company และทีมงานของเราอย่างไรนั่นเองนะครับ ก็คือเอา Data มาวิเคราะห์ให้ได้ผลลัพธ์นั่นเองครับ แปลว่าอะไรครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเมื่อเราต้องวิเคราะห์ Data ใช่ไหมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องอ่าน JD Job Description ของเราก่อนนะว่าตำแหน่งงานเราทำอะไรบ้าง อ่านวิเคราะห์เทียบกับโจทย์ที่เราได้มานะครับ เอา Data ที่วิเคราะห์แล้วได้ผลลัพธ์ เอาผลลัพธ์เนี่ยมานำเสนอว่ามัน Impact กับ Company อย่างไร ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าทำตำแหน่งงาน Sales Manager ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ เราอาจจะยกตัวอย่างนะครับในการทำโปรโมชั่นนะครับเป็นรายไตรมาสหรือรายเดือนก็ได้นะครับว่าถ้าเราทำเสริมโปรโมชั่นเข้าไปนะครับมันจะ Impact อย่างไรหรือ Sales Manager อาจจะดึงข้อมูลในส่วนของ Conversion ก็ได้นะครับว่าถ้าเราเน้นการฝึกการ train พนักงานขายที่เก่งขึ้นนะครับ Conversion นะครับจากการเปลี่ยนแปลงนะครับให้คนเข้ามาในร้านเนี่ยก็จะดีขึ้น Conversion ก็จะสูงขึ้นอ่ะอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเอา Data ข้อมูลมาวิเคราะห์นั่นเองนะครับ ถ้าไม่มี Data เราอาจจะติ้งต่างนะครับ สมมุติขึ้นมาว่าอันนี้คือ Data สมมุตินะ แต่ถ้าทำได้เมื่อเราทำตำแหน่งงาน Sales Manager ก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ หรือแม้แต่ถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานตำแหน่ง Marketing Manager ก็ได้นะครับ Marketing Manager นะครับ ถ้ามีการทำ Social Media ยกตัวอย่างทำ Social Media ที่หลายช่องทางมากขึ้น ให้คนเข้ามาเห็นมากขึ้น ก็คือการเก็บ lead รายชื่อนั่นเองเข้ามานะครับ ดังนั้นการเปลี่ยน conversion ออกมานะครับกับทีมฝ่ายขายเนี่ยทางในตำแหน่ง Marketing ก็จะชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างที่เอา Data มาวิเคราะห์นั่นเองนะ ดังนั้นนะครับอย่าลืมฝึกนะครับฝึกการวิเคราะห์ข้อมูล Data ให้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะตำแหน่งงานอะไร ถ้าเรายังไม่สมัครงานตำแหน่ง Manager เราก็ต้องวิเคราะห์ให้เป็นนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งงานที่เป็น Senior ขึ้นไปนะจนถึง Level Manager Director นะครับการวิเคราะห์ Data นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการนำเสนอให้คนฟังนะครับเห็นว่าเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเป็น และเราสามารถทำงานในตำแหน่งนี้ได้นั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับเทคนิคที่ 5 นะครับก็คือการสรุปแนะนำ recommendation นะครับว่าจะต้องทำอย่างไรนั่นเองให้บริษัทนะในตำแหน่งงานเรานั่นเองนะครับแปลว่าก็คือเมื่อตำแหน่งงานนี้ที่เรามาสัมภาษณ์มาสมัครได้โจทย์ทำ Presentation แล้วนะครับดังนั้นเราจะต้องสรุป recommendation ในสไลด์หน้าสุดท้ายด้วยนะว่านี่คือสิ่งที่เราแนะนำนะครับว่าควรทำอย่างไร 1 2 3 4 5 นะครับถ้าทำตามนี้ action plan อย่างนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้ทำแบบนี้ผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นดังนั้นต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการแนะนำขอให้ confidence นะครับไม่มีอะไรที่ถูก 100% เพราะเรายังไม่ได้เข้าไปทำในบริษัทนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้ประสบการณ์งานเรากับตำแหน่งงานที่เราสมัครเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับการทำ recommendation นะครับในสไลด์หน้าก่อนสุดท้ายนะครับก่อน Q&A หรือ summary นะครับจะช่วยให้ทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยไม่ว่าจะตำแหน่งงานอะไรก็แล้วแต่หรือหัวหน้างานเราเนี่ยเห็นว่าเราเป็นคนที่มีกระบวนการคิด Presentation ที่ดีมากๆนั่นเองนะครับอย่าลืมสไลด์หน้า Presentation ของ recommendation ด้วยนะครับ ดังนั้นนี่คือ 5 เทคนิคนะครับในการสัมภาษณ์งานแบบ Presentation Interview นั่นเองนะ ใครที่ไปสัมภาษณ์งานแบบ Presentation นะครับ อย่าลืมใช้ 5 เทคนิคใช้ทุกข้อเลยนะครับ แค่นี้ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจในการทำ Presentation Interview มากขึ้นนะครับ อันนี้ทั้งนั้นนะครับยังไม่รวมถึงการยืนสัมภาษณ์ การยืน Presentation นะครับ การมีความมั่นใจ การมองสบตาผู้สัมภาษณ์หลายๆคนนะครับ การใช้มือนะครับ การใช้ iPad ในการนำเสนออ่ะอันนี้ทุกอย่างนะครับจะต้องทำการบ้านมากขึ้นนั่นเองนะ และถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในการสัมภาษณ์งาน ก่อนสัมภาษณ์งาน ระหว่างสัมภาษณ์งาน หรือหลังสัมภาษณ์งานนะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ พี่เบนมีchecklist ทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับ ลองเข้าไปโหลดหรือตาม follow link นี้เลยนะครับ แค่นี้ก็จะฝึกฝนสัมภาษณ์งานได้อย่างมั่นใจ ส่วนใครที่เข้ามาฟังในนี้นะครับก็อวยพรให้ทุกคนนะ ขอให้ทุกคนได้งานอย่างที่สมหวังนะครับ อย่าลืมทำการบ้านได้เยอะ พี่เบนเป็นกำลังใจให้ครับ โชคดีครับในการสัมภาษณ์งานทุก ๆ ที่เลยครับ ขอให้ได้งานเร็วๆครับ